สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับ Gold Insight ในช่วงบ่ายวันนี้กับ Classic Gold Future นะคะสำหรับวันนี้นะคะ การที่ราคาทองคำปรับตัวขึ้นไปนะคะ ก็คาดหวังต่อมาตรการการกระตุ้นเศรษฐกิจค่ะ โดยเปิดตลาดนะคะมายืนอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ยู เอส ดอลลาร์ต่อออนซ์แกว่งตัวในกรอบ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบห้า ถึง หนึ่งพันหกร้อยหก ค่ะ ราคาทองคำนะคะในวันนี้นะคะ ต่อเนื่องถึงวันศุกร์เนี่ยปรับตัวนะคะ ตั้งแต่วันศุกร์เนี่ยก็ปรับตัวขึ้นมานะคะ หลังจากที่นักลงทุนคาดหวังต่อมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของหลายๆประเทศในช่วงสัปดาห์นี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นสหรัฐญี่ปุ่นหรืออังกฤษก็ตามค่ะ โดยเฉพาะในวันพุธนี้นะคะ ซึ่งจะมีการประชุมของธนาคารกลางต่างๆนะคะ ต้องติดตามดูนะคะ อีกทั้งนะคะมาตรการช่วยเหลือสำหรับไซปรัสนะคะที่เพิ่งออกมาในช่วง สุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ ก็ทำให้เกิดความวิตกกังวลนะคะ ว่าจะมีทำให้เกิดวิกฤตทางการเงินครั้งใหม่ค่ะ เนื่องจากนักลงทุนนะคะ หรือผู้ที่ฝากเงินไว้นะคะ ไปแห่ถอนเงินออกจากธนาคารต่างๆนะคะ เนื่องจากว่ามีการคิดนะคะค่าการฝากเงินนะคะที่มากขึ้นนะคะ ดังนั้นเนี่ยก็ทำให้มีการแห่ถอนเงินออกมา ก็หนุนให้ทำให้นักลงทุนนะคะ เข้าซื้อทองคำเพิ่มเติมนะคะ ในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ การแข็งค่าของค่าเงิน ยู เอส ดอลลาร์และการปรับตัวร่วงลงมาของค่าเงินยูโรรวมไปถึงแรงขายต่อเนื่องจากกองทุน เอส พี ดี อาร์ นะคะ ก็จำกัดการปรับขึ้นของราคาทองคำในช่วงนี้นะคะ ก็คือยังไม่สามารถทำให้ทะลุผ่านบริเวณแนวต้านสำคัญ หนึ่งพันหกร้อยสิบ หรือ หนึ่งพันหกร้อยห้า ไปได้ค่ะ ทีนี้นะคะถ้าดูจาก ในคืนวันนี้ค่ะ อย่าลืมติดตามดัชนีราคาที่อยู่อาศัยนะคะ เดือนมีนาคมนะคะ จากการคาดการณ์คาดว่าจะปรับตัวสูงขึ้นนะคะ อาจจะเป็นผลลบต่อราคาทองคำได้ โดยหากดูจากภาพกราฟทางเทคนิคนะคะ ก็จะเห็นว่าแม้ว่าราคาทองคำนะคะจะอยู่ในช่วง ขาขึ้นในระยะสั้นนะคะ อย่างไรก็ตามค่ะ ก็เริ่มชนแนวต้านสำคัญนะคะ บริเวณ หนึ่งพัน ใกล้บริเวณ หนึ่งพันหกร้อยสิบ นะคะ รวมไปถึงเส้น Stochastic แล้วก็ อาร์ เอส ไอ นะคะ อยู่ในโซน Overbought แล้วนะคะ ดังนั้นอาจจะมีการอ่อนตัวลงมาค่ะ อย่างไรก็ตามดูฐานรับบริเวณ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบแปด และ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบเก้า นะคะ ว่าจะรับอยู่หรือไม่ ถ้ารับอยู่นะคะ ยังมีโอกาส rebound กลับขึ้นไปทดสอบบริเวณ หนึ่งพันหกร้อย อีกครั้งหนึ่งค่ะ ซึ่งนะคะต้องระวังให้ดีนะคะในการปรับตัวขึ้นในครั้งนี้ค่ะ เนื่องจากอย่างที่บอกว่าเริ่มส่งสัญญาณ overbought แล้ว ดังนั้นการปรับตัวขึ้นไปนะคะ ก็เริ่มอาจจะเริ่มมีแรงขายออกมานะคะ ก็ต้องระมัดระวังในช่วงนี้ ยังไงก็ให้ลองดูแนวต้านแนวรับแนวต้านนี้ หรือ trading กันในกรอบกันไปก่อนนะคะ โดยแนวต้าน หนึ่งพันหกร้อยหก และ หนึ่งพันหกร้อยสิบ ค่ะ ส่วนแนวรับ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบแปด หรือ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบเก้า นะคะ สำหรับการวิเคราะห์ราคาทองคำในวันนี้จบลงเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ